สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ได้นำพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ เป็นพิมพ์สังฆจายนะครับ หรือว่าพิมพ์พุงป่องนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พระปิดตาของหลวงปู่ยิ้มเนี่ยนะครับ ก็ได้รับความนิยมนะครับ ก็จัดอยู่ในหนึ่งพระเบญจภาคีของพระปิดตาเนื้อผงนะครับ โดยตามประวัติของหลวงพ่อนะครับ ก็ เท่าที่ศึกษานะครับ อุปนิสัยของท่านก็เป็นคนสันโดษนะครับ แล้วก็ มักใหญ่ใฝ่สูงนะครับ แล้วก็ ท่านเนี่ยจะเป็นคนที่ ชอบวิปัสสนา นะครับ กรรมฐาน แล้วก็ยังชอบ ร่ำเรียนคาถา วิชาอาคม ทางไสยศาสตร์ และก็วิชาการแพทย์แผนโบราณนะครับ แล้วหลวงปู่ท่านนะครับก็ ยังเมตตาถ่ายทอดนะครับไสยเวทวิชาคมให้กับลูกศิษย์ในยุคต่อมา จนกลายเป็นพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายรูป ก็อาทิหลวงพ่อเหรียญวัดหนองบัว หลวงปู่ดี วัดเทวสังฆาราม หลวงปู่ใจวัดเสด็จ อันนี้คือคุ้นๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสอน วัดลาดย่า แล้วหลวงปู่ท่านก็ยังเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ ที่เคยเป็นอาจารย์สอนวิชาไสยศาสตร์ให้กับ กรมหลวงชุมพร อีกด้วยนะครับ แม้กระทั่งหลวงปู่สุข แห่งวัดมะขามเฒ่ายังเคย ธุดงค์มา อยู่จำพรรษาที่วัดหนองบัว เพื่อแลกเปลี่ยนสภาวิชากันนะครับ ท่านมรณภาพลงอย่างสงบนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2453 สิริรวมอายุได้ 66 ปีนะครับ อยู่ใน บรรพชาเนี่ย 46 พรรษา นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ตำรับตำราต่างๆของท่านก็เป็นมรดกตกทอด มาถึง เจ้าคุณพระโสพล สมาจารย์ นะครับหลวงพ่อเหรียญนะครับวัดหนองบัว และก็ ศิษยานุศิษย์ ได้รับการสืบทอดวิชาก็ได้สร้างเครื่องรางของขลังนะครับ เจริญรอยตาม แบบท่านสืบมาจนถึงปัจจุบัน คราวนี้นะครับเราก็มาดู พระองค์นี้นะครับที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับอันนี้จะเป็นด้านหลังขององค์พระนะครับจะเป็นช่วง คอนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่า ผิว ขององค์พระเนี่ย ค่อนข้างจะ แห้ง นะครับ แห้งแล้วก็ รายละเอียดของการทำพระเนื้อผงเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้พวกน้ำมันกังอิ๋วนะครับ ในการประสาน เนื้อนะครับในการ ให้เกาะ เพื่อนวดนวดนวดแล้วก็กดลง ที่แม่พิมพ์นะครับ แต่ของหลวง พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนี่นะครับ ถ้าเท่าที่ศึกษานะครับจะไม่ได้ใช้น้ำมันกังอิ๋วนะครับ พระเนื้อผงของท่านเนี่ยก็จะมีความแห้ง นะครับแล้วก็ คราบของน้ำมันเนี่ย จะไม่ค่อยเห็นนะครับจะไม่ค่อยมี นะครับ ในการรักษาสภาพขององค์พระ นะครับ เท่าที่ เห็นหลายๆองค์ก็จะเป็นลักษณะของการ ทาลัก นะครับ ทาลักเพื่อรักษา สวดทรงนะครับ ขององค์พระไว้นะครับ ไม่ให้เกิดการแตกหักได้ง่ายนะครับ แต่เท่าที่เราสังเกตนะครับ ส่วนที่ แตกหักง่ายสุดก็จะเป็นส่วนที่เล็กสุดเว้าสุดก็คือเป็นช่วง คอนะครับ ของเนี่ยครับเนี่ยตรงคอเนี่ยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะ เป็นรอยหนึบหนับนะครับของการกดพิมพ์นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ ถ้าเรา ซูมนะครับซูมเนื้อขององค์พระเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยนะครับ ว่าการก่อเกิดของ เนื้อผิวนะครับที่ ผุดขึ้นมาจากผิวขององค์พระเนี่ย เขาจะมีให้เห็นนะครับแต่เดี๋ยวผมจะใช้กล้อง 1000x เนี่ยนะครับ เจาะลงไปให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ซึ่งการดูความเก่าได้อายุเนี่ยมีความสำคัญนะครับในการศึกษา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระ เกจิ องค์ไหนที่ทำ พระเครื่องออกมาเนี่ยนะครับเราจะใช้ ดูการวิวัฒนาการ ผิวพรรณวรรณะนะครับแล้วก็ การก่อเกิด นะครับอย่างอันนี้ก็จะมี คราบเนื้อปูนที่ก่อเกิดขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นโลหะก็เป็นพวกสนิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโลหะ ชนิดไหนก็จะมีสนิม ชนิดนั้นๆ ตะกั่วทองแดง สังกะสีอะไรพวกนี้ครับก็จะแยกสภาพไปนะครับคราวนี้เรามา เจาะดูเนื้อกัน ลึกๆกันเลยนะครับ เนี่ยครับพระจะมีการเคลือบนะครับ ของ คราบ เหมือนกับลักน้ำเกี้ยงนะฮะ เพื่อรักษาสภาพผิว เราจะเห็นได้นะครับ บางองค์ก็ พอเคลือบแล้วก็มีการ ปิดทอง นะครับ ในบางจุดนะครับเช่นตรงพุงนะครับเพราะว่าท่านก็พุงป่อง นะครับ เห็นไหมครับ ผิวพรรณท่านเนี่ย จะไม่ได้เรียบเนียนนะครับ แรกๆออกมาที่ทำออกมาเนี่ย กดจากพิมพ์มาเนี่ยพิมพ์เนี่ยใครๆทำออกมาก็ต้องขัดต้องอะไรให้ผิวเรียบอยู่แล้วครับ แต่ พระเนี่ย พอผ่านกาลเวลานานๆนะครับการสร้างเนื้อ นะครับแต่ละจุดเนี่ย มันจะปูดจะนูนขึ้นมาเนี่ย แต่ละพื้นผิวเนี่ยจะไม่เท่ากัน นะครับสร้างนูนขึ้นมามากสร้างนูนน้อย นะครับ มันก็ทำให้พื้นผิวเนี่ยจากที่เคยเรียบๆนะครับ มีการ สูงขึ้นต่ำบ้างอะไรเงี้ย มันก็ ไม่แน่นอนนะครับก็เลยทำให้มีความขรุขระบนพื้นผิวขององค์พระ ผิวพรรณวรรณะขององค์พระเนี่ย เกิดการวิวัฒนาการนะครับ ทำให้ ผิวพรรณของท่านเนี่ย และสีสันเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติเวลาเราเจาะเนื้อลงไปดูลึกๆนะครับ โดยใช้ กล้อง 1000x นะครับ ใช้แค่ 1000x ก็พอนะครับเพราะเราจะเห็นรายละเอียดโดยรวม ในเนื้อที่1มิล2มิลอะไรพวกนี้นะครับถ้าเจาะเยอะกว่านั้นเราก็จะไม่ได้เห็นอะไรมากมายหรอกครับ เนี่ยประมาณ 1000x นี่เราก็จะเห็น แบบนี้แล้วครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นเลยนะครับในพื้นผิวที่ออก สีน้ำตาลมีคราบดำนะครับของลักนะครับเนี่ยจะมีของสีน้ำตาลแล้วก็ในบางจุดก็จะมี สีขาวๆนะครับเป็นเกล็ด เป็นจุดๆขึ้นมาแต่ละจุดนะครับอันนั้นก็เป็นการสร้างตัวของ เนื้อปูนนะครับที่ดันออกมาจากพื้นผิวขององค์พระนะครับขึ้นมาอยู่บนพื้นผิวด้านนอกนะครับเราก็จะเห็นเป็นจุดนะครับ เราจะเห็นความเหี่ยวและแตก แขนงนะครับ เหมือนกับรากผักชีนะครับอยู่บนพื้นผิวขององค์พระทางด้านหลังนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเอกลักษณ์ของพระ เนื้อผงที่มีอายุนะครับจะเป็นแตก ระแหงเล็กๆนะครับ เหมือนถ้าเป็นพระรูปหล่อ หลวงพ่อเงินนะครับถ้าเราส่องพระมีอายุนะครับถ้าเราส่องดูเนี่ยเราจะเห็นเลยลายรากแตกแขนงเหมือนคล้ายๆรากผักชีนะครับ ก็เหมือนกันครับ ด้านหลังขององค์พระหลวงปู่ยิ้มเนี่ยนะครับเก่าได้อายุก็จะมีการลอย รากเหมือนกับแตกแขนงเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ทั่วทั้งแผ่นหลังเลยนะครับ การศึกษาและก็ เก็บสะสม พระปิดตาของ หลวงปู่ยิ้มนะครับก็จะคล้ายๆกับ พระเกจิ ท่านอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับก็จะมี ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คือสร้างมาตั้งแต่รุ่นหลวงปู่ท่านนะครับหลวงปู่ยิ้มเนี่ย นะครับ แล้วก็ลงมาถึงรุ่นลูกศิษย์นะครับ จนมาถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ พระเครื่องเนี่ย ก็จะสร้าง มาเรื่อยๆนะครับ ในยุคแต่ละยุคเนี่ย ก็ เราก็ต้องมาดูนะครับว่า ในยุคของหลวงปู่เนี่ย ท่านทำเนี่ย มี กี่พิมพ์นะครับ มีกี่พิมพ์ ทำในวาระ มีกี่ครั้งแล้วเริ่มทำครั้งแรกพ.ศ.อะไร จนมาถึงรุ่น ลูกศิษย์ก็ทำต่อกันมานะครับ ผมเชื่อว่าพิมพ์พระเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเป็น เอกลักษณ์ของแต่ละ หลวงพ่อนะครับก็อาจจะยังยึด พิมพ์พระจาก ยึดหลักพิมพ์พระจากครูบาอาจารย์ก็คือจากหลวงปู่เนี่ยแหละเป็นหลักไว้ก่อนนะครับในการทำพิมพ์พระออกมา ถ้าในทางพุทธพาณิชย์นะครับ ก็จะมีการ กำหนดพิมพ์นะครับเพื่อให้พระเนี่ย หายากนะครับ มีน้อยนะครับตำหนิพวกนี้นะครับก็จะทำให้พระเนี่ยหายากและก็สามารถทำราคา ที่สูงได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเท่าที่ผมดูศึกษามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือพระเนี่ยของหลวงปู่เนี่ยทำออกมาค่อนข้างเยอะนะครับหลายพิมพ์มากกว่านี้นะครับซึ่งทั้งลูกหลานของคนที่เคยทำพิมพ์เนี่ยเขาก็มีเก็บสะสมไว้นะครับแต่พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยเวลาเอาไปเช็คเนี่ยก็บางทีกลายเป็นเก๊ไปนะครับเพราะการกำหนดเฉพาะพิมพ์นะครับทำให้พระดีๆกลายเป็นพระที่ไม่ดีไปได้นะครับคราวนี้เราก็ต้องมาศึกษาที่ความเก่าของ เนื้อพระ เป็นหลักนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการใช้พระ ดี ในราคาที่ไม่สูงมากคือเรามีความรู้เราก็สามารถ เจอและเข้าใจได้ว่าพระองค์ไหนเป็นพระที่น่าจะแท้หรือไม่แท้นะครับ สำคัญนะครับเรื่องการศึกษานะครับ ถ้าเราเล่นตามกระแสของเซียนนะครับเราก็ต้องเช่าพระแพงอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องเลือกเอานะครับจะเอาพุทธคุณ หรือจะเอาพุทธพาณิชย์นะครับหรือจะเอาทั้งสองอย่างก็ต้องศึกษา ดูนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือกเราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ